แอม แอมแอมแอมกูนี่แหละไอสัตว์นี่แหละเอาแล้วครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเองครับผมอเล็ก G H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  เด้อซูเด้อโอเคครับผมเฮ้ยเข้าคลิปมาเลยดีกว่าโอเคครับผมวันนี้ผมก็จะมาทำการไขข้อสงสัยระหว่าง KABUCHA กับ soul guitar อันไหนดีกว่ากันครับผมเราไปดูคลิปกันเลยดีกว่าครับผมจะมีข้อเสียและข้อดียังไงกันบ้างครับทุกคนตัดสินใจเอาเองเลยนะครับผมโอเคไปดูคลิปกันเลยดีกว่า skill แรก skill Z KABUCHA เป็นการตัดเคนชั่วขณะแต่ถ้าโดนทีก็ไม่สามารถเดินได้อ่ะยิงมาเลยครับผม มันจะเดินไม่ได้ชั่วขณะนะครับผมถ้าผ่านไปนะเมื่อกี้นี้นะครับผมแต่ถ้ายิงผิดก็ไม่เป็นไรครับน่าจะเข้าใจกันเนาะโอเคไป skill ถัดไปเลยครับ
ผ่านแดงๆยาวประมาณ8 เมตร
8 เมตร
หลวงปู่เข็มยกมือขึ้นมาพุทธังอรัตนานังธัมมังอรัตนานังสังฆังอรัตนานัง
เป็นไง
หลวงปู่เข็มก้าวลงกองไฟ
เฮ้ยพระนะหลวงพ่อเข็มอะ ไฟแดงๆเลยนะก้าวเดินกองไฟ
หลวงปู่เข็มก้าวลงกองไฟก้าวแรกไม่เป็นไร
เฮ้ย
ก้าวต่อไปไฟเริ่มไหม้สบง
skill ต่อไป skill X เป็นการตัดเคนถาวรถ้าคุณโดนปุ๊บก็เคนแตกภายในทันทีครับผมยิงมาเลย มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับไม่สามารถ dash ออกได้แล้วก็ไม่สามารถทำอะไรได้นะครับนอกจากว่าคุณจะปิดเคนก่อนแล้วค่อยเปิดเคนอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกรอบหนึ่งเนาะ โอ้ไม่เว้ยตัดเคนถาวรจริงด้วย ต่อไปครับผม soul guitar skill Z ครับผมจะเป็นการตัดเคนชั่วขณะแต่เราสามารถเปิดเคนหลบได้นะครับผมอ่ะยิงมาเลยครับผม มันจะเป็นอย่างนี้ครับผมมันจะมีข้อเสียนิดนึงครับสำหรับ soul guitar เนาะโอเคครับผม skill ต่อไปครับผม skill X ครับผมจะเป็นการตัดเคนหรือเปล่าไม่แน่ใจครับผมแต่มันจะทำให้เราติด CC หรือว่าติดสถานะใบ้นั่นเองชั่วขณะนะผมไม่สามารถเดินได้และไม่สามารถขยับตัวได้นอกจากกด WASD แล้วเดินเป็นธรรมดาปกตินะครับผมอ่ะใช้มาเลยครับผม เห็นไหมครับผมว่าผมจะเดินปกติได้นะครับผม dash ได้ชั่วขณะตอนเวลาลงมาจากกลางอากาศนะครับผมถือว่าเป็น CC ที่ทำ combo ได้ดีเหลือเกินนะครับผม โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมคลิปหน้าอยากให้เป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ได้นะครับผมสำหรับข้อมูลอะไรที่มันผิดพลาดก็ต้องขออภัยในหน้าที่นี้ด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ